สวัสดีจ้า พบกับพี่จอยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lifestyle by Joy วันนี้พี่จอยก็จะมาพูด ถึงเรื่องของบอนสีนะคะ บอนสีที่พี่จอยเลี้ยงไว้ช่วงนี้ก็กำลังเจริญเติบโตงอกงามดี พี่จอยก็ซื้อมาขายไปนะคะ เนื่องจากว่าที่พี่จอยอยู่นะคะ จังหวัดพิจิตร ร้อนมากก็ร้อนมากมายเลย พี่จอยวันนี้ก็ไม่ได้เอาออกขายนะคะ ถึงแม้ว่าตรงที่พี่จอยขาย ก็จะมีร่มบังนะคะ บังแดด แต่ว่าไอของความร้อนมันเยอะมาก พี่จอยก็เลยขอหยุดก่อน ขอหยุดเอาต้นบอนมาพักไว้ที่ร่มนะคะ เพราะว่าสังเกตดูได้เลยนะคะว่าพอเจอความร้อนมากๆ รู้สึกว่าความ เจริญเติบโตของเขารู้สึกว่าเขาจะชะงักแล้วก็ไม่สดชื่นนะคะ ถึงแม้ว่าพี่จอยจะฉีดน้ำพรมน้ำเลี้ยงอยู่ตลอดเวลานะคะ มันไม่คุ้มนะไม่คุ้ม พี่จอยก็เลยเก็บมาที่ร่มก่อน แล้วก็ตอนนี้พี่จอยก็กำลังสั่งตู้อบนะคะ สั่งตู้อบมา แบบ ร้อย ความยาว 200 ความ กว้าง 100นะคะ แล้วก็ความสูง 150 หรือ 250 อะไรประมาณนี้แหละนะคะ ก็ พี่จอยก็สั่งแล้วนะคะ น่าจะประมาณ 2-3 วันก็คงจะมาถึงเนาะ เพราะว่าพี่จอยก็มีต้นบอนเบบีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ที่พี่จอยเลี้ยงไว้อยู่นะคะ เป็นห่วงเขานะคะ ตอนนี้เอามาไว้ในชายคาบ้าน แต่ว่าเป็นสถานที่ที่พี่จอยเอาวางก็จะมีลม โกรกตลอดเวลานะคะ เพื่อนๆจ๋า เรารักของเขาเราก็ดูแลเขาดีๆเนาะ นะคะ เรื่องของการซื้อขายขายได้ก็ขาย ขายไม่ได้ก็ไม่ได้ ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเป็นความชอบก็จะเลี้ยงไว้ดูเล่นนะคะ ถ้าใครสนใจมาซื้อพอใจราคาเราก็ขายนะคะ เพื่อนๆจ๋า พิจิตรนะคะ พิจิตรนี่เป็นเมืองที่รู้สึกว่าถ้าหน้านี้ถ้าร้อนก็ร้อนมากนะคะ ร้อนมากๆเลย จะไม่มี ความ สดชื่นนะคะ ร้อนแล้วก็แห้งนะคะ ก็คือดูต้นไม้ใบหญ้าไม่สดชื่น ยังไงก็ตัดใจว่าไม่ขายดีกว่า เก็บไว้นะคะ บางอย่างพี่จอยก็เอามาอบอยู่ในถุงนะ เลี้ยงอบในถุง ช่วง2วันมาร้อนมาก ร้อนมากๆ ก็จำเป็นที่จะต้องหยุดขายนะ หยุดขายตอนนี้ก็ถ้าเพื่อนๆที่เป็นเพื่อนกันรู้เขาก็จะมาดูในบ้านนะคะ ในบ้าน ที่ในร้านนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ที่พี่จอย เลี้ยงมีหลายอย่างนะคะ มีโกเมนก็มีนะ เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ เสน่ห์จันทร์เนาะ เสน่ห์จันทร์โกเมน อะไรประมาณนี้ ฮกหลง เพชรพันล้าน ไก่ราชาวดี แล้วก็จะมีสหัสเดชะ มีหลายๆอย่างอ่ะ พี่จอยก็จำไม่ได้เนาะ มีนางไหมก็มีนะคะ หลายอย่างนะคะ เพื่อนๆจ๋า ตอนนี้เราตัดใจเก็บต้นเบบีพี่จอยก็สั่งซื้อมาเลี้ยงไว้นะคะ ก็มีหลายอย่างหลายชื่อพอสมควร แต่ก็ยังไม่ครบนะคะ ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบับเบิ้ล อันนี้ก็ โพทองหรืออะไรอย่างเนี้ยนะ จำไม่ได้อะ จำไม่ได้ ต้องไปดู สหัสเดชะนะคะ ก็มีหลากหลายนะคะ หลากหลายสายพันธุ์เหมือนกัน ก็กำลังเลี้ยงอยู่ก็มี ก็ประเภทบอนดำสตูล ก้านชมพูก็กำลังงอกนะคะ แต่ไม่ได้เอามาลงในวิดีโอเนาะ เพื่อนๆจ๋า ก็มีสตรอเบอรี่สตาร์ มีเงากวนอูนะคะ มีออมเงินออมทอง ขอบคุณมากมายนะคะ ที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง แล้วก็กดติดตามพี่จอยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการติดตามชมคลิปต่อๆไปด้วย เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า